กิจกรรมตามหาซุนหงอคง อัศวินคนใหม่ที่แจกให้ฟรี และตัวละครอื่นๆที่จะเข้ามา สรุปข่าวสารจากไลฟ์ของทางเพจ Official การ collab ที่จะมาถึง การ awake ตัวละคร ใครที่รออยู่เตรียมรับความพร้อม สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Seven Knights Re:Birth สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น MVIP แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVIP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ของแจกในจดหมายรางวัล Roulette Seven Knights Festival 2025 ก็สามารถไปรับกันได้เลยนะครับ หินอัปเกรด skill ถึง 9 ก้อน ตัวเลขอัศวินอีก 60 ตัวเลขสัตว์เลี้ยงอีก 30 โอ้โห เรียกได้ว่าแจกเยอะแบบมากๆ ในส่วนของกิจกรรม ตอนนี้เขามีกิจกรรมตามหาซุนหงอคงอัศวินคนใหม่ กิจกรรมต้อนรับการปรากฏตัว ให้เราเนี่ยมาทำการคลิกเพื่อเปิดเมฆตามหาซุนหงอคง เราจะได้แน่นอนเลยนะครับ 1 ตัวละคร หลังจากที่เราเปิดหมดก็คือตัวจะอัปเดตในวันที่ 23 แล้วก็จะมีของรางวัลแจกด้วยหลังจากที่เราทำการเปิดเมฆเรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้ผมกดเปิดไปนะครับ ก็ได้รับตั๋ว เป็นไงครับหน้าตาของซุนหงอคงไปคลิกเอาได้นะ เมฆพวกนี้ โดยในส่วนของตัวละครใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามา แน่นอนว่าจะมีซุนหงอคง เป็นตัวละครระดับตำนานแบบพิเศษ ฉากการเปิดตัวของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ลองดูลองดู บอกเลยว่าเท่จัด
적은 태산을 이뤘지만 나는 늘 혼자였다.
ขนาดนั้นเลย เขาว่าตัวนี้นะครับการโจมตีธรรมดาเนี่ยเป็น
겨우 찾아와
damage 3 เป้า
모 습을 바꿨지만
โหดมาก
이 몸의 앞을 막아서는 자들은 여전히 끝이 없구나.
เราสามารถเอาไปเล่นเข้าคู่กับทีมถึกได้ แต่เดี๋ยวรอดู skill กันดีกว่า ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นในรูปแบบไหน จะเหมือนภาคแรกหรือเปล่านะครับ
이 손오공님의 싸움을 보여주마!
ขนาดนี้นะครับซุนหงอคงไปดู PV กันได้ ของดี และแน่นอนการมาไม่ได้มาแค่ตัวละครเดียวนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับ O7K ถึง 2 ตัว จะมีมิเรีย แล้วก็เกลริดัส เกลริดัสเนี่ยจะเป็นพ่อของสไปซ์นะครับ ส่วนมิเรียก็จะเป็นมังกร เห็นเขาว่ากันว่าเกลริดัสจะเอามายืนคู่กับทีมสายถึกได้ เพราะด้วยความที่ว่า O7K มีทั้งสายเวท สายกายภาพ แล้วก็สาย sup แล้ว ฉะนั้นเกลริดัสก็เลยจะมาเป็นสายถึก ส่วนตัวละครมิเรียอาจจะต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่า 2 ตัวละครนี้ยังไม่ได้เปิดเผยในเรื่องของ skill นะครับ อันนี้จะเป็น PV นะ ของเกลริดัส แท้ง CC เหรอ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ อันนี้เป็นมิเรีย มังกร และแน่นอนการมาของ 2 ตัวละครนี้เขาจะแจกใบสุ่มที่เราสามารถสุ่ม 1 ใน 2 ได้นะครับ จะเป็นมิเรียหรือเกลริดัส อันนั้นก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้รับจากการผสม ส่วนเราจะสามารถเลือกจากใบเลือกอดีตอัศวินได้หรือไม่ อันนี้ผมก็รอดูอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่1ใบ ถ้าเปิดได้ตัวใดตัวหนึ่ง ผมก็จะเลือกอีกตัวหนึ่ง ถ้ามาให้เราเลือกกันนะ วันที่ 23 นี้เราก็จะได้รู้กันแล้วนะครับ และจะมีตัวละครที่จะเข้ามาในเดือนมกราจะเป็นตัวละครของกลุ่ม Dark Knight เขาบอกว่าจะเป็นหัวหน้าของกลุ่ม Dark Knight และคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นสายกายภาพ แต่ด้วยความที่ว่าตัวละครกายภาพเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อ แต่บอกเลยว่าโมเดลของตัวละครสวยนะครับ อันนี้จะเป็น PV ของตัวละครนะครับ หัวหน้าของแก๊ง Dark Knight ผ่ามิติ ระเบิดดวงดาว PV ยังขนาดนี้ อันนี้จะเป็น PV ต่อนะครับ บอสน่องไก่ยังโดนน่ะ ไม่รู้ว่าเขาเอามาเป็นตัวละครตีน่องไก่โดยเฉพาะเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าเปิดฉากมาขนาดนี้แล้ว แก๊ง Dark Knight โครเมลคี เพลตัน แล้วก็แฝดคู่ แหมมีแผนที่จะอัปเดตแต่ยาวๆของดีจริง เตรียมพร้อมเลยครับ อันนี้ถ้าใครอยากจะเปิดตัวละครแก๊งนี้นะครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเดือนมกราที่จะเข้ามานะครับ ต่อจากซุนหงอคงเลย ในส่วนของการ collab นะครับ ก็จะมาในเดือนมีนา ซึ่งจะเป็น collab กับอะไรนั้นรอดูเดือน 3 มีนานี้ ในส่วนของการ Awake เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ตัวละครนะครับที่จะได้รับการ Awake ก่อน ตัวแรกจะเป็นซีเวต้าหนึ่งตัวละครที่ใครหลายๆคนชอบอยู่แล้ว และอยากหยิบจับมาเล่นอัปเกรดตัวละครกันได้เลยนะครับ อย่าลืมไปทำ C ของตัวละครเยอะๆรอไว้นะครับ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็นเดลโรนสำหรับใครที่มีใบเลือกอยู่แล้ว เราสามารถเลือกเดลโรนไว้ก่อน หรือจะรอไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าการ Awake เนี่ยก็รออีกหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ กว่าที่ระบบนี้จะเข้ามา เราก็เลยจะมีเวลาเปิดตัวละครถ้าไม่ได้รีบนะครับ มีโอกาสที่จะได้แล้วได้เล่นตอนนั้น อย่างน้อยถ้าทำตัวละคร C6 ไว้ ก็จะดึงประสิทธิภาพของตัวละครมาได้เยอะเลย นอกจากนี้ก็อาจจะมีพวกตัวละครหรือ costume ในธีมเกาหลี โดยเฉพาะนะครับที่จะเข้ามาให้เราเก็บสะสมคอลเลกชันถ้าใครเป็นสายเก็บคอลเลกชันอยู่แล้วไม่ควรพลาด ในอนาคตก็จะมีอัปเดตพวกแผนที่ใหม่นะครับที่จะเปิดเนื้อเรื่อง Act 4เราก็จะสามารถไปผจญภัยในด่านใหม่ๆได้ ไปเก็บดาวเพื่อรับของรางวัล และไปเจอ monster ที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับ costume ตัวละครใหม่ๆในช่วงคริสต์มาสที่จะเพิ่มความน่ารักให้กับตัวละครก็รอไปจัดกันได้นะครับ ก็จะมีหลากหลายตัวละครเลย และจะมี costume แบบพิเศษนะครับของสไปซ์ในส่วนของมินิเกมนะครับก็จะมีพวกจับคู่ และก็คีบขุดสมบัติที่จะเข้ามาด้วย ยังมีในส่วนของการทำ damage ของ raid ที่เราจะสามารถรับของรางวัลอื่นๆได้ อันนี้น่าจะเป็นการทำคะแนนนะครับ ส่วนระบบหลักที่น่าสนใจเลยก็คือระบบ Arena แบบ real time ที่เขาจะให้เราเนี่ยทำการแบนตัวละคร ผลัดกันแบนนะครับ ฝั่งน้ำเงินและฝั่งแดง เมื่อแบนตัวละครได้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่การจัดทีม โดยทีมเราจะสามารถจัดได้อยู่ 3 ทีมด้วยกันนะครับ ทีมละ 5 ตัวละครนะ แล้วก็ทำการแบนอีกคนละทีม แค่การจัดทีมเนี่ยใช้อย่างน้อย 15 ตัวละครแล้วนะครับ ยังไม่รวมตัวละครที่แบนก่อนหน้านี้ด้วยนะ หลังจากที่โดนแบนทีมไปแล้ว เราก็ทำการเลือกทีมที่จะไปทำการต่อสู้ โดยใช้ทีมสู้เนี่ย1ทีมด้วยกัน และด้วยความที่ว่าเป็น arena แบบ real time คิดว่าน่าจะผลัดกันกด skill ฉะนั้นตรงนี้จะมีความยากมากๆ ต่อการเล่นพอสมควร ตัวต้องเยอะ จัดทีมต้องหลากหลาย ให้ได้ comp ตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเขาจะมีการจัดแข่งในอนาคตด้วยสำหรับของโซนพวกเกาหลีนะครับ แต่ส่วนของไทยนี่ไม่รู้ว่าจะมีการจัดแข่งในอนาคตด้วยหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ต้องบอกเลยนะครับว่า roadmap ที่เขาจะทำการอัปเดตตัวละคร แล้วก็อัปเดตเนื้อเรื่องเข้ามาใหม่เนี่ยมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นมากๆ ยิ่งตัวละครหลังๆนะครับก็จะมีความเก่งมากขึ้นไปอีก แค่วันที่ 23 นี้ตัวละครซุนหงอคงก็จะเข้าแล้วอีกอย่างแจกฟรีพร้อมใบสุ่ม O7K มิเรียหรือจะเป็นเกียวริลัส ฉะนั้นก็จะได้ความสนุกเพิ่มมากขึ้น รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับในอนาคตจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกหรือไม่ แต่แค่ของแจกตอนนี้อย่าลืมเข้าไปรับในเกมกันนะครับ part นี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามีอะไรบ้างในไลฟ์เรียกได้ว่าสรุปแล้วกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายของดี อย่าลืมไปทำกิจกรรมตามหาซุนหงอคงกันด้วยนะครับ ได้รับตัวละครฟรีๆอย่างนี้ไม่ทำไม่ได้แล้ว และยังได้ของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมอีกจัดไป